มาครับวันนี้เรามาดูรายได้กันดีกว่านะครับ รายได้ในแอป Shop Genix นะครับ แอป Shop Genix นะครับ ผมสมัครมาแล้วก็ทำสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นครูเอกนะครับอ่าไปตรงที่หน้าบัญชีนะครับ โอ้โห รายได้ตอนตีสองนะครับ รายได้ตอนตีสองยี่สิบแปด ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ รายได้วันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รายได้สะสมตอนนี้นะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเก้า นะครับ แล้วก็ไปดูตรงร้านค้านะครับ นี่รายละเอียดการคืนเงินนะครับ อ่า ผมได้คะแนนนะครับ คะแนนสะสมจากการช็อป Lazada Shopee Big C ต่างๆนะครับ ของทั้งตัวเองแล้วก็ของทั้งลูกทีมทั้งหมดนะครับ มันขึ้นมาคำนวณเป็นรายได้นะครับ คำนวณเป็น cashback ด้วย ตอนนี้ก็จะเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสอง คะแนนนะครับ ก็ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เท่ากับ หนึ่ง บาท ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ โอ้โห เนี่ยจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ ชำระค่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าซื้อรองเท้า ซื้อกระเป๋า ซื้อเสื้อผ้าใน Shopee Lazada นะครับ ได้เงินคืนหมดเลยนะครับ แล้วไม่ได้ของตัวเองคนเดียวด้วยนะครับ ได้ของทีมงานด้วยนะครับ แถมนะครับ การซื้อประกันรถยนต์นะครับ อ่า ต่อประกันรถยนต์ก็ยังได้ cashback เหมือนกันนะครับ สุดยอดมาก น่าจะสมัครทุกคนเลยนะครับ แอปนี้สมัครฟรีด้วย แล้วก็คราวนี้นะครับ ในหน้าบัญชีเนี่ยมันจะมีอันนึงที่แจ่มมากๆนะครับ เขาเรียกว่า top ยี่สิบ นะครับ เนี่ย top ยี่สิบ นะครับ ผมจิ้มไปให้ดูนะครับ อ่ะ ดูนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ด อ่า วันที่สิบเจ็ดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ รับรายได้ไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันดับสอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อันดับสาม สี่หมื่นห้าพัน อันดับสี่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน อันดับห้า เจ็ดพันหกร้อย อันดับหก เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ผมเป็นอันดับแปดใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ผมอันดับเจ็ดนะครับ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ สุดยอดไหม <laughs> ติดอันดับกับเขาด้วย แล้วก็อันนี้นะครับ มันจะดูได้หลายอย่างนะครับ ดูทั้งหมด ดูวันนี้ ดูรายสัปดาห์ แล้วก็รายเจ็ดวันนะครับ อ่ะ ไปดูรายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสามนะครับ เดือนเก้า ถึงอาทิตย์ที่สิบเก้า เดือนเก้านะครับ อันดับหนึ่งได้ไป สี่แสน นะครับ อันดับสอง สามแสน อันดับสาม หนึ่งแสน นะครับ อันดับสี่ แปดหมื่นสอง อันดับห้า สามหมื่นเก้า นะครับ อันดับหก สามหมื่นสอง อ่า แล้วก็ สองหมื่นสี่ สองหมื่น หมื่นเจ็ด หมื่นหก หมื่นหก หมื่นห้า โอ้โห ครูเอกนะครับ ครูเอกติดอันดับกับเขาด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่า หนึ่งหมื่น สี่พันยี่สิบแปด บาทนะครับ อันนี้เป็นราย รายสัปดาห์นะครับ ต่อไปไปดูราย เจ็ด วันนะครับ อ่า เจ็ดวัน เจ็ดวันล่าสุดนะครับ อันดับหนึ่ง แปดแสนนะครับ อันดับสอง เจ็ดแสน อันดับสาม สามแสนนะครับ อันดับสี่แสนเจ็ดนะครับ แล้วก็ เจ็ดหมื่นห้า หกหมื่นเก้า ห้าหมื่นหก สามหมื่นสาม สามหมื่นสอง สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่น สามหมื่น สองหมื่นแปด สองหมื่นหก สองหมื่นหก สองหมื่นสี่ สองหมื่นสาม สองหมื่นหนึ่ง ครูเอกติดอันดับอีกแล้วนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอ้ สุดยอดมาก แล้วก็ไปดูทั้งหมดบ้างครับ ทั้งหมดนะครับ อันดับหนึ่งรับไปสองล้านหนึ่งนะครับ อันดับสอง หนึ่งล้านสี่นะครับ อันดับสาม เจ็ดแสนเก้านะครับ แล้วก็ห้าแสนหก สามแสนสอง สามแสนหนึ่ง สองแสนสอง แสนเก้า เก้าหมื่นเก้า เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่น แปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นหก แปดหมื่นห้า แปดหมื่นหนึ่ง แปดหมื่น เจ็ดหมื่นหก เจ็ดหมื่นหนึ่ง หกหมื่นเก้า หกหมื่นเจ็ด นะครับ อ่า อันนี้ครูเอกยังไม่ติดอันดับนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานหรอก อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวได้เจอกันแน่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจจะสมัครแอปนี้นะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มสอนงานของผม รับ sales page รับเครื่องมือต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า ส่งลิงก์แนะนำนี้ให้ใน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ใน ไลน์ นะครับ ไลน์ ผมนะครับ แล้วก็ sales page จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดู sales page ด้วย sales page นะครับ ก็ shop genix app dot com นะครับ แล้วก็รันตาม ไอ ดี เลยนะครับ อันนี้เนี่ยมาเรียนรู้วิธีการทำเงินวันละแสนกันนะครับ ปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะอยู่ตรงปุ่มสีเขียวนะครับ อ่า กดสมัครสมาชิกตรงนี้ปุ๊บ มันจะเด้งเข้าไปติดตั้งแอปได้เลยนะครับ โดยมีผมนะครับ เป็นผู้แนะนำนะครับ มันจะชื่อว่าครูเอก เอกชัยท้ายเมืองนะครับ แล้วก็ถ้าระบบถามเรื่องรหัสผู้เชิญนะครับ อ่า รหัสผู้เชิญก็ให้ใส่ตามนี้นะครับ เนี่ยนะครับ หกหกเก้า เจ็ดหกห้าหก นะครับ หกหกเก้าเจ็ดหกห้าหก นะครับ เป็นรหัสเชิญของผมนะครับ อ่า รหัสนี้นะครับ หกหกเก้าเจ็ดหกห้าหก แล้วก็คนที่สมัครเรียบร้อยนะครับ หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากได้ sales page แบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มสอนงานนะครับ คือหลายๆคนนะครับที่สมัครธุรกิจแล้วไม่ติดต่อผู้แนะนำนะครับ ไปลุยเองเนี่ยมันจะโตช้านะครับ ดังนั้นผมขอร้องนะครับ คนที่สมัครกับผมทุกท่านเลยนะครับ ให้รีบติดต่อผมมาด้วยนะครับ โดยแอดมาหาผมใน ไลน์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอด เอกสเต็ปซ่านะครับ อ่ะ ผมจะกดให้ดูนะครับ นี่คือ ไลน์ ผมนะครับ มีเครื่องหมายแอดนำหน้าแล้วก็เอกสเต็ปซ่านะครับ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใน ไลน์ นะครับ สวัสดีครับ